ลับมาในพื้นที่กันต่อนะครับ โดยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะครับได้มีการแจ้งความคืบหน้าพบวัตถุต้องสงสัย 2 จุดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับ มีการแจ้งความคืบหน้านะครับจากกรณีที่มีการตรวจสอบพบวัตถุต้องสงสัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีตั้งแต่วันที่ 3 ไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมานะครับโดยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีการพบ วัตถุต้องสงสัยซุกซ่อนอยู่ภายในห้องน้ำของสถานีบริการน้ำมันปตท.รวมทั้งสิ้นจำนวน 3 จุดประกอบด้วยจุดที่1นะครับที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาตำบลสบารัง จุดที่2นะครับที่บริเวณหน้าโรงไฟฟ้าตะลุโบะตำบลตะลุโบะนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับที่จุดที่ 3 ภายในห้องน้ำคนพิการสถานีบริการน้ำมันปตท.หน้าโรงไฟฟ้าตะลุโบะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับภายหลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ได้เข้าควบคุมพื้นที่และปิดกั้นสถานที่เพื่อความปลอดภัยทันทีโดยหน่วยทำลายวัตถุระเบิดนะครับหรือว่า EOD แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานได้เข้าดำเนินการตรวจสอบและเก็บกู้วัตถุต้องสงสัยทันทีครับขณะนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานและก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมทั้งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยและการลาดตระเวนอย่างเข้มข้นในทุกพื้นที่เสี่ยงครับ
ขณะที่ล่าสุดค่ะเวลาประมาณ 9:38 น.ของวันนี้ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งพบวัตถุระเบิดในห้องน้ำคนพิการและสตรี ภายในปั๊มปตท.ตำบลตะลุโบะอำเภอเมืองปัตตานี เยื้องโรงไฟฟ้าตะลุโบะสามารถเก็บกู้วัตถุระเบิดและทำลายได้1ลูก และต่อมาค่ะเกิดเหตุระเบิดลูกที่2ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ1นาย ขณะนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแลในพื้นที่ หากพบเห็นวัตถุหรือบุคคลต้องสงสัย สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า 1341 หรือหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง